สวัสดีครับ ผมจากร้าน พี เอ็น สุพินกันช่างครับจำหน่ายรถมือสองครับอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว tricity นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองครับเราได้จำหน่ายไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าชุดก่อนนะครับ ให้ราคามาดีนะครับ เน้นนะครับขับสนุกนะครับก็วันนี้ก็จะ ก่อนจะรีวิวก็จะ บอกกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีของแถมสำหรับคนที่มาซื้อรถกับทางร้านนะครับครับสำหรับลูกค้านะครับสามรายการนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูการรีวิวกันก่อนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็น รุ่น tricity นะครับตัวนี้จะเป็น ปี ห้าเจ็ดนะครับ ของค่าย yamahi นะครับ ล้อหน้าก็จะเป็นล้อหน้าคู่นะครับ โช้คคู่นะครับข้างละสอง ข้างละสองอันนะครับแล้วก็ดิสเบรก สองล้อนะครับล้อหลังก็จะเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี นะครับ ไมล์ก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ คันนี้เราใช้ไป ใช้งานไปทั้งหมด แปดหมื่น โลนะครับ แจก็จะมีรีโมทนะครับ ถ้าท่านที่เคยขับแล้วก็มาลองขับดูได้นะครับหรือท่านที่สนใจก็ สามารถ มาทดลองขับแล้วก่อนตัดสินใจได้นะครับรุ่นนี้สภาพดีทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยล้มนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับระบบสายพานนะครับ ระบบหัวฉีดนะครับ ของค่าย yamahi นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราก็จะมีของแถมนะครับ สำหรับคันที่ซื้อคันนี้นะครับในราคา วันนี้นะครับ เราจำหน่าย ราคาที่ สามหมื่น บาทนะครับ ท่านที่สนใจก็มาดูก่อนได้นะครับ ลดได้นิดหน่อยนะครับ หมวกกันน็อกที่เราแถมก็จะเป็นตัวนี้นะครับสีขาวนะครับก็จะติดป้ายโลโก้ของทางร้านนะครับ มาใหม่เลยนะครับ ราคาก็สามร้อยห้าสิบนะครับ อันที่สองก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ จะเป็นของ มนุษย์ อวกาศนะครับสวยนะครับราคาก็แพงนะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป็น เสื้อยืดนะครับ เอ่อรูป จักรยานยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์นะครับสวยๆนะครับ มีโลโก้ของเราแกะออกได้นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับลูกค้าสามารถรับไปทำการโอนได้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาลองขับบริเวณนี้ให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับรุ่นนี้ ลองอีกรอบนะครับ มาลองขับดูก่อนได้นะครับ